สวัสดีครับ ผมมีซิมใหม่ล่าสุดมาแนะนำนะครับสำหรับใส่ จี พี เอส ค่อนข้างดีมาก หรือว่าจะเอาไปใช้กับมือถือแชทหรือเล่นบางอย่างที่ปริมาณข้อมูลไม่มากก็โอเคนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาซิมราคาถูกสำหรับ จี พี เอส ตัวนี้เหมาะเลย ตัวนี้เป็นซิมรายปีนะครับ ก็คิดเป็นรายปี สิบสอง เดือน อย่างที่ผมซื้อมาตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจ เก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับการใช้งาน หนึ่ง ปี โดยมีจำกัดปริมาณข้อมูลอยู่ที่ สิบ กิก สิบ กิกะไบต์นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ถ้าเกิดดูวิดีโอมันไม่พอหรอก เหมาะสำหรับการเอามาใช้แชทหรือเอามาใช้กับ จี พี เอส กรณีที่เราเอามาใช้กับ จี พี เอส เนี่ย ผมเคยทดลอง ผมเคยวัดปริมาณนะ ถ้าเกิดว่าเราวัดปริมาณ จี พี เอส แบบ OBD ก็คือเสียบกับรถยนต์ เสียบกับพอร์ต OBD นะครับ แล้วให้ Data วิ่งเร็วๆเลยนะ ก็คือส่งข้อมูลทุกๆ ห้า วินาทีเลยนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าทุก หนึ่ง นาทีเนี่ย ส่ง สิบสอง ครั้ง ผมเคยวัดปริมาณข้อมูล หนึ่ง เดือนจะใช้ข้อมูลใช้ปริมาณ Data อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิก หนึ่งร้อย กิกนะครับ สรุปว่าไม่เกิน ห้าร้อย กิกแน่ๆ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาซิมแบบนี้มาใช้ สิบสอง เดือน ก็คือประมาณ หก กิก ก็เหลือเฟือกับ สิบ กิก นี่ผมตี maximum นะ Data สูงสุด แต่ผมประเมินว่าเดือนละ หนึ่งร้อย ฉะนั้น สิบสอง เดือนก็คือ หนึ่ง กิกแค่นั้นเองนะครับ กับปริมาณข้อมูลที่ซิมให้มา เก้าสิบเก้า บาท ได้ข้อมูล สิบ กิกเหลือเฟือครับ เหมาะกับเอามาใช้กับ จี พี เอส อย่างมาก ผมทดลองกับ จี พี เอส หลายๆยี่ห้อแล้ว สามารถใช้งานได้ปกติ อย่างตัวเนี้ยผมก็ใส่ซิมของ GOMO ไปแล้วอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ใส่ซิม GOMO ไปแล้วอยู่ในนี้ สามารถส่งข้อมูลได้ปกติครับ Data ก็ไม่ได้กินเยอะ หนึ่งวันกินไปประมาณ ยี่สิบ เมกนะครับ ถือว่าน้อยมากเลย เทียบกับ สิบ กิกแล้วยังห่างไกลนะครับ สามารถใช้ได้นานๆ คุณสามารถสั่งซื้อได้ เก้าสิบเก้า บาทเป็นราคาป้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหาโค้ดส่วนลด สิบ บาท ยี่สิบ บาท คุณก็ได้ลดลงอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เอามาแนะนำเอามายืนยันให้ว่าผมทดลองแล้ว พอได้ซิมมาแกะซิมใส่มือถือ โหลดแอปนะครับ คุณต้องโหลดแอปชื่อ GOMO ในการเปิดใช้งานคุณก็โหลดแอป GOMO นะครับ ตัวนี้เป็นแอปจาก เอ ไอ เอส นะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นของ เอ ไอ เอส นะครับ เหมือนเขาพยายามเปิดซิมแบบใหม่ที่ใช้แล้วหมดแล้วก็จบนะ แล้วระบบก็จะตัดไปถ้า Data หมด หรือถ้าเกิดว่าคุณซื้อซิมไปแล้วคุณไม่เปิดใช้งานภายใน สามสิบ วันก็เขาก็จะตัดสัญญาณกับซิมเบอร์นี้ลบออกไปเลยประมาณนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยพอได้ซิมมาแล้วผมก็แกะซิมเป็นนาโนใส่มือถือ แล้วก็กดเปิดใช้งานยืนยันตัวตนให้เสร็จสรรพนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนถ้าเกิดว่ายืนยันไปแล้วจะเข้าใช้งานคุณก็ต้องระบุหมายเลขนะครับ ในการเข้าใช้งานระบบนะครับ ระบบจะให้ยืนยัน เบอร์โทรใส่เบอร์โทรเข้าไปแล้วยืนยัน โอ ที พี นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแอปแบบนี้ นี่คือแอป GOMO นะครับ แอป GOMO ก็จะมีลูกเล่นให้มีภารกิจมีร้านค้าอะไรอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตสำหรับเบอร์นี้ ตอนนี้ ผม สมัครไปนะครับ หลังจากสมัครไปจะได้เน็ต สิบ กิก แล้วก็มีแถมด้วยนะ แล้วแต่ช่วง promotion แถม ห้าร้อย เมกนะครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งวันใช้ไปประมาณ สิบ เมก นะครับ จาก สิบ กิกกับ ห้าร้อย เมกนะครับ หายไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือประมาณ สิบ เมก ถือว่า น้อยมากๆกับการใช้งานขึ้นอยู่กับความถี่ของการอัปโหลด Data บน จี พี เอส ของคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการอัปโหลดช้าๆ มันก็ต้องน้อยกว่านี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณอัปโหลดเร็วหน่อยเป็น จี พี เอส ชนิด ติดกับรถยนต์มันกินแบต แต่ว่ามีแบตสำรองของรถยนต์อยู่แล้วเยอะแยะมากมาย แบบนี้มันก็ปล่อยให้มันกินไปเถอะ เราอัปโหลดทีๆจะได้ smooth นะครับ จี พี เอส จะได้ใกล้ๆกันพิกัดสวยแล้วก็แผนที่สวยก็ไม่เป็นไรครับ อยู่ใน ห้าร้อย เมกแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ เอามายืนยันให้นะครับว่าซิม GOMO ใช้ดี ใช้ได้จริง แล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละ แปด บาทนะครับ ถือว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆ ถ้าเกิดใครกำลังมองหาซิมสำหรับ จี พี เอส ก็ซิม GOMO เป็นทางเลือกที่ดี ท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ